Oh, hi.
<laughs> How's it going? How are you?
I'm good. How are you?
Amazing. Thank you so much for stopping by.
Oh,
ว้าว คืนนี้3ทุ่มไทยวันที่ 31 ตุลาคม 2567 เรามีนัดกันค่ะกับคุณไมเคิลแชมนะคะ ที่รายการของสถานีวิทยุ SiriusXM K-Pop ค่ะลิซ่าจะมาสัมภาษณ์ค่ะทุกคน ล่าสุดค่ะ รายการก็ได้มีการปล่อยรูปภาพเบื้องหลังของน้องลิซ่าออกมานะคะ ก็เป็นชุดลายสกอตนั่นเองน้องลิซ่าน่ารักมาก อยากดูแล้วเลยสิคะ แต่ว่าก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าจะเป็นคำถามเดิมๆวนๆหรือเปล่า เพราะว่าเห็นแม่ๆก็เมาส์กันว่า มันมีแต่คำถามวนๆหลังจากที่ไปออกในหลากหลายช่องแล้วนะคะ จะมีบางพิธีกรเท่านั้นที่เรียกได้ว่าถามดีแล้วก็ถามแตกต่างออกไป อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะเพื่อนๆเราก็มารอหวีดน้องลิซ่าเหมือนเดิมนะจ๊ะใดๆก็ตามแต่น้องลิซ่าจัดให้ฉ่ำขนาดนี้ก็ต้องหวีดให้ฉ่ำนะจ๊ะแม่ แล้วก็อย่าลืมโหวตงาน Europe Music Award ให้กับน้องลิซ่าเยอะๆนะคะทุกคน Best K-pop แล้วก็ Best Collaboration แล้วก็รอติดตามว่าอีกสาขาหนึ่งเขาจะเปิดช่วงไหนนะแม่นะใกล้เข้ามาทุกทีค่ะสำหรับการปิดโหวตมาโหวตให้น้องลิซ่ากันเยอะๆนะจ๊ะใครที่สนใจแล้วก็สะดวกก็สามารถทักไปที่บ้านเบสของน้องลิซ่าได้นะคะ เพื่อไปขอเมลในการโหวตนั่นเองจ้า
SiriusXM K-Pop, this is Michael Tam, and today with me I have in the studios the one and only Lisa.